สวัสดีครับเพื่อนๆพระที่เห็นอยู่ในมือนี้คือพระพุทธมหาลาภพิมพ์นางกวักของแม่ชีบุญเรือนโตงบุญเติมนะครับ ซึ่งท่านเป็นอุบาสกอุบาสิกาผู้ทรงศีล และมีชื่อเสียงช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากในสมัยนั้นนะพระที่ท่านสร้างที่โด่งดังก็คือพระพุทโธน้อยฮะ แต่นี้เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่สร้างเพื่อเฉลิมฉลองสมโภช พระพุทธโธภาสชินราชจอมมุนีครับเพื่อนำไปประดิษฐานที่วัดสารนาถธรรมราชาอำเภอแกลงจังหวัดระยอง วันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับในสมัยเมื่อ หกสิบเก้า ปีที่ผ่านมานะครับ นางกวักจะเป็นพระพิมพ์เล็กๆครับเล็กกว่านิ้วมือนะครับเหมาะสำหรับเด็กและสตรีก็ได้ หรือบุรุษก็ได้ครับที่จะมีศรัทธาในการของขอ พุทธคุณด้านเมตตามหานิยม โชคลาภค้าขายนะครับโดยเฉพาะร้านร้านรวงต่างผู้ที่ทำอาชีพค้าขายนะครับ สังเกตร้านรวงต่างๆจะมีนางกวักไปบูชาที่หน้าร้านนะครับไม่จะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านตามสั่งอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ช่วยหนุน ดวงในการค้าขาย นะครับ พิมพ์เล็กๆนะครับ ช่วงนี้ราคาไม่แพงนะครับไม่รู้หลักไหนหลักร้อยหรือหลักพันก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าเป็นพระที่มีพุทธคุณสูงส่งครับ สวยๆเลยครับเพื่อนๆ